เพื่อนๆคนไหนนะครับที่กำลังอยากจะสร้างรายได้จากคลิป Reels นะครับ โดยเฉพาะการสร้างรายได้จากโฆษณาในคลิป Reels นะครับ เพื่อนๆไม่ต้องไปโฟกัสที่ผู้ติดตาม ห้าพัน หรือชั่วโมงการรับชมวิดีโอ หกหมื่น ชั่วโมงนะครับ เพราะตัวนั้นมันเป็นโฆษณาใน stream ครับ แต่ถ้าอยากสร้างโฆษณาในคลิป Reels นะครับ สร้างรายได้จากโฆษณาในคลิป Reels นะครับ เราต้องแค่ขยันทำคลิปนะครับ ก็คือลงคลิปวันละอย่างน้อย สาม คลิปนะครับ และก็มี การเข้าไปมีส่วนร่วมกับวิดีโอคลิป Reels ของเพื่อนๆท่านอื่นด้วยนะครับ ซึ่งมันการจะผ่าน โฆษณาในคลิป Reels นั้นนะครับ ไม่มีกฎเกณฑ์ตายตัวนะครับ เหมือนโฆษณาใน stream นะครับ ซึ่งต่างกันนะครับ เราต้องมาโฟกัสตรงนี้ก่อนนะครับ ว่าถ้าเราอยากได้โฆษณาในคลิป Reels นะครับ เราก็แค่ ขยันทำคลิปนะครับ แค่นั้นเองครับเพื่อนๆ ก็คือเราโฟกัสให้ถูก